เอามาจิ้มเอา
วันศุกร์
มาสดน้ำนี่เอามาจิ้ม
มาวันนี้มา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 ทำไมเป็นมืดมืดวะหลังคาเนาะ
เดี๋ยวต่อ
หลังคาแดง จะเป็นออกมืดมืดจักหน่อยเด้อ
มีแต่ไม่ต่างกันนะ ว้าวสีขาวมาใส่ยางคักเลยตินั่นเอามาดันยาง
มาเด้อจ้า มากินยำ
ดีเด้อ
วุ้นเส้นกับ
ใส่ได้อยู่ติ
แม่ต๋อยบ้านสวนเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ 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 มากินนำกัน แม่ต๋อยบ้านสวนจะพากินนะคะ ยำวุ้นเส้นว่ำถาดเนี่ย มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน กินซะก่อน
แต่หลายๆ คนเขามัก เขามักหลายๆ คน มันกินอยู่ผู้เดียวเขาบอกมันบ่นั่น คนมันบ่ดึงดูดคน
แซ่บแซ่บแซ่บมากเลย กล้องจะออกมืดๆ จักหน่อย
จับบ่ได้
แซ่บอยู่
กินให้มันหมด
แว่นตากันอยู่ทั้งผม
กินซื่อๆ บ่ได้กินข้าวดอกนี่
มาเด้อจ้าเด้อ
เรื่องหัวเด้อแว่น
หาไป
อันสร้างเด่นได้ยินชื่อว่าคุณพ่อนเป่าไปไว้เด้อ เป็นตะกอน
แซ่บ
บ่เฒ่าเพิ่น
แซ่บๆ เลยนะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ
แล้วมาเห็นหยัง
แล้วมาสอนเพื่อนแล้วค่ะ
สนุกเลยมากจ้ะ
กินหลายคนนะคะ
มาตัดอยู่เหมือนกัน
เพื่อนๆ จะกินหลายคน
เธอจะเรียนเธอบอก
นี่ต่อ มีผู้เฒ่านำ <laughs> พี่ต่อผู้เฒ่านำ
นี่มันสิหนีออก
เฒ่าผู้เฒ่า
บ้าน
เป็นยาย เป็นยายเฒ่า แม่ต๋อยบ้านสวนนะคะ ทุกคน มาเด้อ
เอามันอยู่ มันอยู่นี่ละติ มันบ่ได้อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านละ บ้านนั้นมันมีผู้เดียว เป็นเจ้าบ้านพร้อม บัดนี้บ้านนั้นสิบ่มีคนอยู่บ่
เออ
เป็นบ้านว่างเปล่า เดี๋ยวสิบอกที่คุณฟังอยู่ว่า เขาบ่นั่งให้แล้ว
ไป
มีเฮือนหลายหลังเขาบ่นั่งให้
เฮียนนี่ เป็นไผ เฮียนหลังในบ้าน
เป็นหยัง ให้มันนั่ง ให้มันนั่ง
ออก ออก
มันออกแล้ว
เนี่ย
ออกทางออนไลน์
ไปแจ้งออก
นี่จากแม่
สิไป
คือแม่ก็ย้ายมานี่แล้วแม่นบ่ พ่อก็ย้ายมาแล้ว ก็เลย แต่กี้แม่อยู่บุญประจำ พ่อก็ย้ายมาบ่ได้พ่อ
แซ่บเด้อค่ะ แซ่บ มากินนำแม่ต๋อยบ้านสวนนะคะ
หาผู้นั่งกันนะ ที่นั่นมีผู้นั่ง
แซ่บจ้า
ที่รู้ครบหมด อันนี้เขามีวันที่เขาแล้ว ทุกคนเรียบร้อยแล้ว
เหมือนว่ามีผู้นั่งไปนั่ง
แซ่บบ่ยาย
นั่งได้
แซ่บบ่
นั่งห้องที่นี่มึงนั่ง
แซ่บบ้างสิ
แซ่บอยู่
เออ ยังหัวไหมล่ะ
ข้าวยำอยู่
แต่ว่าข้าวยำ
ตามตาม
ไปเลยไหม
ย่ำตามมีแต่หัว
เอาคือออก เอาแล้วเหรอ มื้อเช้ามันน่ะ ว่าไปบอกแม่ ให้อันสำเนาทะเบียนบ้านให้แม่คืนนี้เด้อ กับหน้าเล่น
ก็บ่อยากอยู่ตัวนั้นจังไห้ออก มันสิออก
ก็เลยว่า เออ เออ ด่วนเด้อ ว่าซั่นว่า
กินหลายคน
เอาไปเฮ็ดหยัง
บอกไปบอกมาก็เลยถามว่า เอาไปเฮ็ดหยังคือด่วนแท้ ย้ายออก
เขาบ่เอาพ่อแม่เด้
เจ้าเขาทำสวนบ่
ย้ายติ
โซกันพร้อมพี่น้องโซกัน กินของโตโซเรื่องของโตดอกบ่ได้โซเรื่องผู้อื่นดอกนะพี่น้อง กินยำเจ้าของโซเรื่องเจ้าของดอก
มีปลาหมึกด้วยนะคะปลาหมึก แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีบ่ได้เว้าเล่นแซ่บ
เอาฝีมือเนาะ
มันเผ็ดหลาย
แสดงว่าเขาไม่อยากอยู่กับเราแล้ว
รสชาติเอาส่ำนี้ล่ะแซ่บดีอะ อื
เห็นบ่ล่ะ
ม
เขาอยากอยู่กับเขาอยู่เขาจะมอบมูลสมบัติให้หลาน
สุดยอดเลยนะคะทุกคน
เราเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ กล้ามาบ้านนี่ล่ะ
เออเขาว่าแต่โดนแล้วว่าสิบ่มาเหยียบตั้งแต่มื้อแรกพู้นตั้งแต่มื้อที่ว่าเครียดให้แม่เพิ่นบอกโทรศัพท์เพิ่นจะไม่มาเหยียบอีกแล้วนะ
อย่าพึ่ง สักครู่ นี่ไง ยำถาดนะคะทุกคนนี่ไง
ยำถาดอยู่ไสยำเล่นวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นยำถาด แซ่บคือเก่า กินนี่ยังก็แซ่บสงสัยสิอ้วนไปหนา
แม่นอยู่
อยากอ้วนจะยังยายคือยังอยากอ้วน
สงสัยจะอ้วนไปหนา
แต่นี้มันก็อ้วนแล้ว
อย่าว่าเจ้าของจะอ้วนสอนอย่าบอกสอน
บ่อยากเว้าเลย อ้วนไปหนาเนี่ย
อ้วนอยู่นี่เนาะ
เออ
บ่แม่นยายเราบ่อยากเราบ่มักอ้วนเราอยากจ่อย
แซ่บนะคะทุกคนเพื่อนๆจ๋ามากินกับแม่ต๋อยบ้านสวนเด้อ
เราว่าเป็น
ยายอยากอ้วนอยู่
แต่ว่า
ยายอ้วน
ดาราหนัง
แต่ว่าหายายหาจ้อย
อืม
ดารา นักแสดง
อืม
แสดงหนังเก่ง
สุดยอด
ศิลปิน
จะเอาบทไหนได้หมด
หมอลำนั่น ดาราหนัง
จะเอาบทไหนได้หมด เอาจนย่อม
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย
หมอลำเขาร้องเพลงหมอลำ ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายสิไปหามันหยัง
สิไปโง่ดอกมันหยัง
เออโอ้มันลำดีจะมาดังเลย
มะเขือเทศหน่อยเนาะ
เอาบ่บอกเนาะ
มะเขือเทศหน่อยหรือว่าหนูกินเบิด
มันมีเดี๋ยว
มาบอกกันได้บ่
ใส่สองหน่วย มะเขือเทศใหญ่มันแตก
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครถูกใจถูกใจกับอยากกินยำน้ำแม่ติ๋มบ้านสวนกับแวะมากินเด้อถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แม่ติ๋มบ้านสวนด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ยำวุ้นเส้น
จบเกมแล้วบัด ยังได้คลิปอยู่
ยำวุ้นเส้น
นายกกำแพงก็ได้คลิป
เส้นสี่ม้วน
แซ่บอีหลี
เส้นสี่ม้วน
อ๋อ บ่เคยเนาะ
สี่ม้วน
เดี๋ยวหลายเลยคือมัน คืออย่างนี้บ่
อันเส้นแห้งหันบ่
อืม
เนี่ย
สี่ก้อน
โอ้เส้นที่
เอายางมาหยังกันนี่
มาเอาเครื่อง
ยางมาเอาเครื่อง
มาเอาหมักพริกมาเอา ผักตังโอนเลย
ขึ้นสาย ตังโก
เอิ้นหาก็บ่เห็นเม็ดอิ่มซิมอยู่ เห็นแต่แวบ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 
ต้องเพิ่มน้ำตาลจังเลย เพิ่มประมาณน้ำตาล
มันบ่หวานจ้ะ ก็เหมือนว่าหวาน
พ่อเดินแล้ว
ตำนี่พอดีจะไปใส่หวาน
แม่ติ๋มชอบเปรี้ยวหวาน
มันนี่ก็หวานแล้วพอแล้ว
โอ้ย สมมติอีหลีตัว
คือมาได้แย่
กินเล่นเนาะกับเบิดเนาะ
กินไก่นำนั่นแหละ
มันต้องลาบไก่ให้จะกินบ่เบิด ดมเอา
กินหน่อย
เอาเขาบอกกินข้าวกับลาบไก่ค่ะ กินข้าวกับ
ลืมถ่ายรูป
ระวัง น้ำเบื่อ
กินจนสิหมด
อันอยู่ในกะละมังอันนี้สิส่งให้นั่นเด้อ
เออ
แซ่บอีหลี
ยายพี่หนามาแม่ยาย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามแม่ต๋อยบ้านสวนให้ด้วยเด้อทุกคนเด้อ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆ แม่ต๋อยบ้านสวนเด้อ
ต้องใส่หลายๆ เธอ หอมหัวเนาะ
แม่น
ใส่หัว
ขอบคุณและสวัสดีจ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
หัวหอมเนี่ย คือมักกินหัวหอม หัวหอมใส่หลาย